สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาชมนะครับผม เจ้า ISUZU VEGA นะครับผม 3.0 4WD นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับผม รถคันนี้เป็นปี 01 นะครับผม ถือว่านับเป็นรุ่น SUV บุกเบิกนะครับผมของ Isuzu นะครับผมรุ่นนี้ ก่อนหน้า Vega ก็จะเป็น Cameo นะครับผม แล้วก็มาเป็น Vega Vega ก็จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อทั้งหมดนะครับผม ในรุ่นแรกก็จะมีเครื่อง 2.8 กับเครื่อง 3,000 นะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ สีสันรอบนอกสวยเลยนะครับผม มีการเก็บสีมาบ้างนะครับผมในบางชิ้นนะ เวก้านี่ถือรถว่าเป็นช่วงสั้นนะครับผม เป็น SUV รุ่นบุกเบิก ในสมัยนั้นนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Mu 7นะครับผม เป็นรถ 7 ที่นั่ง รถรุ่นนี้ก็จะอาการเดียวแบบเหมือนรถ 4 ประตู เก็บของได้ไม่เปียกนะครับผม แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย สีสันรอบรถผมตี 85% นะครับผม ริ้วรอยมีบ้างนะครับผมตามอายุการใช้งานเลย แล้วก็จะมี สีหลังคาซะหน่อย อาจจะมีสีหลังคาบ้านนะครับผม ที่ว่าจะเป็นด่างๆประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผมตามรูปเลยนะครับผมตามที่รีวิวไว้เลย เดี๋ยวพามาชมภายในกัน ภายในรุ่นนี้ก็จะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังแท้นะ จะเป็นหนังหมดเลยทั้งแผงข้างทั้งเบาะนะครับผม เบาะสวยๆนะครับผมไม่มีขาดนะ แต่อาจจะมีย่นตามระยะเวลานะครับผม ตามอายุการใช้งานเลย ข้างหลังก็สวยเช่นเดียวกันนะครับผม แผงข้างประตูหนังนะครับผมเป็นหนังแท้นะครับผมจากโรงงานเลย จะเป็น feel แบบรถ4ประตูนะครับผม เป็นรถ SUV รุ่นบุกเบิกนะครับผมในสมัยก่อนเบาะแถวตอน3ยังไม่มีนะครับผมจะเป็นที่เก็บของ ด้านหลังก็จะมีลำโพงมาให้ คลาสสิกนะครับผมรุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่หายากแล้ว พบเจอน้อยมากในบนท้องถนนนะครับผม ยิ่งในกรุงเทพยิ่งน้อยเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับผม ตอนนี้ผมใส่ขับ 4 อยู่ รูปทรงรถก็จะเหมือนพวกดากอนไอเลยนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ไฟขึ้นหมดนะครับผมทุกจุด ตอนนี้ใส่ขับ 4 อยู่ ไมล์คันนี้วิ่งมา 170,000 โลนะครับผม แอร์เย็นนะครับผม ก็จะเป็นไฟพามาเปิดไฟตัดหมอกแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลังกับฉีดน้ำ ไฟก็ใช้งานได้หมดนะครับผม ไฟใช้งานได้หมดเลย ก็จะมีกระจกส่องมาให้นะครับผมสำหรับคนนั่ง กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม อันนี้ปรับไฟฟ้านะ แต่ใช้พับมือนะครับผมพับเก็บใช้พับมือ ส่วนอันนี้เป็นเปิดกระจกหลังนะครับผม แล้วก็กระจกไฟฟ้า4บานนะครับผม รถสมัยนั้นออกมารุ่นนี้ก็ประมาณล้านต้นๆนะ ที่ผมไปเช็คมา ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หาไว้แคมปิ้งหรืออะไร ครอบครัวก็ได้แคมปิ้งยิ่งดีเลยเบาะหลังพับลงพับได้เลย สะดวกสบายแน่นอน สายแคมปิ้งหรือทรงลุงตอนนี้กำลังมา ผมแนะนำเลย แล้วคันนี้ได้เกียร์ธรรมดาด้วย เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับผมขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้ได้มีระบบ diff ลง diff lock มาให้แล้วนะครับผมที่ข้างหน้านะครับผม ผมพาไปชม อีซูซุ บอกลมยางอยู่ครบนะครับผมฝาเปิดน้ำมัน เดี๋ยวผมพามาชม diff lock กันก่อน นี่นะครับผม ตอนนี้ใส่ เป็นระบบ four อยู่นะครับผม ก็หมุนมาทาง four ถ้าจะเอาออกก็หมุนออก แต่ต้องไปปลดเกียร์ก่อนนะครับผม เป็นขับเคลื่อน2ล้อก่อน แล้วผมพาไปชมด้านท้ายกันดีกว่า ไฟท้ายติดครบเลยนะครับผมยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับผมคันนี้ ยางอะไหล่ยางยังเป็นปี01อยู่เลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวล็อกฝั่งนั้นส่วนกระจกต้องเปิดข้างในสวิตช์ที่ผมบอกเลยถึงจะเปิดกระจกได้ทีนี้มันล็อก ต้องมาเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ จะมีเสียงดังกึก เราก็สามารถเปิดได้เลย นี่เปิดได้แล้วนะครับผมส่วนฝาท้ายก็เปิดแบบรถกระบะเลย ประมาณนี้คันนี้ท้ายสวยเลยนะครับผม เจ้าของเก่าเขาน่าจะสั่งตัดตัวนี้มา สวยนะครับผมสวยหมดเลย นี่ผ้าเดิมๆจะเป็นอย่างนี้ สวยนะครับผมซอกสวยใสหมดไม่มีชนเลยนะครับผมคันนี้ อีซูโอเคยังอยู่นี่สัญลักษณ์อีซูที่บ่งบอกว่าถ้ารถเดิมๆต้องมีนะครับผมถ้าทำสีมาแล้วจะหาย ซอกเดิมๆหมด คันนี้หลังสวยเลย แล้วก็พวกที่เติมที่ฉีดน้ำกับเก็บพวกอะไหล่น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งซ้าย ซึ่งอยู่ครบนะครับ ท้ายก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ ส่วนที่เปิดตรงนี้จะเหมือนกับรถกระบะเลยนะครับผม จะมีสลิงนะครับผมเหมือนรถกระบะเลย ประมาณนี้แล้วก็จะมี ข้อควรระวังประมาณนี้ครับผม ปิดฝาท้าย แล้วก็มาปิดกระจก ส่วนอันนี้ถ้าจะเอาเข้า ดึงเข้าหาตัวนะครับผมแล้วก็ดัน ประมาณนี้ แค่นี้ก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ล็อกอยู่นะครับ แล้วผมพามาดูประตูแผงข้างประตูด้านซ้ายกัน สวยใสหมดเลยนะครับผมภายในสวย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แรแล้วในตอนนี้หายากด้วย แผงประตูข้างนี้ก็สวยนะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาส่วนมากเวก้าเจอเกียร์ออโต้ขับสี่เยอะนะครับผม เกียร์ธรรมดาก็จะน้อยหน่อย ยิ่งข้ามไปมิวเซเว่นเกียร์ธรรมดายิ่งน้อยเลย ไฟหน้ายังเป็นซีนอนนะครับผมเดิมๆโรงงานเลย สวยนะครับผม คันนี้สวยใสเลยนะครับผมสำหรับใครที่หารถใช้งานสายแคมปิ้งสายครอบครัวนะครับผมลุยได้เลยนะครับผมคันนี้ระบบ 4 wheel ทำงานดีนะครับผมทำงานปกติเลยนะครับผม 4H 4L ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวให้ชมรอบคัน สักนิดหนึ่ง สำหรับใครหาใช้หรือหาเก็บอยู่ คันนี้แนะนำนะครับผมราคาไม่แรงด้วย คันนี้ราคาแสนกลางๆนะครับผม ได้เป็นเวก้าขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดานะครับผม ใครที่หาใช้งานอยู่รุ่นนี้อยู่ คันนี้เลยแนะนำไม่ผิดหวังนะครับผม ไมล์ 170,000 โลแท้นะครับผมเจ้าของใช้งานน้อยนะ แล้วผมพาชมห้องเครื่องกัน เป็นรถที่ใช้ดีนะครับผมขับผมยังติดใจเลย แล้วผมเปิดฝาโปร่งสักครู่นะครับผม ครับผมเปิดฝาโปร่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้เสียงเพราะนะครับผมเครื่องนิ่มนะครับผมคันนี้ มาดูน็อตฝากัน น็อตฝานี่เดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยแกะนะ แก้มข้างก็เดิมๆเลยนะครับผมคันนี้ คันหน้าสวยเดิมหมดเลยนะครับผมคันนี้คันหน้าเดิมเพจเดิมนะครับผม เพจเดิมเลยแล้วผม เกรดเดิมๆเลยนะครับผม การหน้าสวยใสหมดแก้มข้างเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับนะคันนี้ยังเป็นปั๊มไฟฟ้าเดิมๆอยู่นะ นี่กล่องคุมปั๊มก็ยังอยู่นะครับผม เครื่องดีนะครับผมคันนี้ วิ่ง100 120สบายเลย ส่วนฝาโปรงสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมตำแหน่งอยู่ครบหมดเลย เราไปดูภาษีกันบ้าง ภาษีคันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะ2 เมษายน 2569นะครับผม ดูในคลิปก็อาจจะลายๆบ้าง ใครที่หาใช้งานอยู่นะครับผมรถเดิมๆเครื่องเดิมๆเลยคันนี้ปั๊มไฟฟ้านะครับผมยังไม่เปลี่ยนเป็นปั๊มสายนะ สตาร์ทง่ายอยู่นะครับผมอัตราการเร่งยังดีอยู่ เครื่องดีนะครับผมเครื่องแห้งๆเลย ระบบทำงานสมบูรณ์เลยนะครับผมคันนี้คอมแอร์ยังอีซูซุอยู่เลย เครื่อง 3,000 ไดเรกนะครับผม120แรงม้านะรุ่นนี้ แล้วผมพาเดินชมรอบรถกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับท่านใดหารถใช้งานอยู่นะครับผมราคาแสนกว่าบาทนะราคาแสนกลางๆนะคันนี้ ได้เครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับผม ไม่จุกจิกนะถ้าเกียร์ธรรมดาถ้ารุ่นนี้เกียร์ออโต้ก็จะนิดนึงนะครับผม ส่วนมากเวก้าจะเจอเกียร์ออโต้นะครับผม สภาพดีเลยนะครับผมสีสันก็ประมาณ 85% นะครับผมริ้วรอยมีบ้างตามอายุการใช้งาน แล้วก็จะมีตำหนิด้านท้ายตรงนี้นิดนึงกับ กาบฝั่งนี้สองฝั่งเลยที่เจ้าของเก่าเก็บงานมาไม่สวยนะสำหรับสี แต่ตัวถังเลยตัวถังรถสวยนะครับผม สำหรับใครที่หาใช้งานอยู่ คันนี้นะผมตั้งราคาไว้นะครับผม เอาแบบไม่แรงเลยราคากลางๆเลย 149,000 บาทพอนะครับผม 149,000 บาทนะครับผมใครที่สนใจนะ เบอร์โทร 061-809-5488 นะครับผม สำหรับใครที่อยากมาชมรถก็ รถจอดอยู่นะครับผมรังสิต-ปทุมธานี 29 นะครับผมสามารถปักมาตามหมุดนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนต่างจังหวัดนะมีบริการขับส่งได้นะครับผมคิดตามระยะทางนะครับผมราคาต่อรองหน้ารถนะครับผมลดได้นิดหน่อยนะคันนี้ สำหรับใครที่หาใช้ผมมองว่า เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่หายากแล้วนะ ขนาดตัว4ประตู ของดากอนเองก็ยังหายากเลยครับผม ที่ว่าเป็น 4 wheel นะครับผม ทั้ง 4 wheel ทั้งตัว SLX หรืออะไรพวกนี้หายากหมดแล้วนะครับผมใน รถปีนี้ก็ประมาณ 25 ปีนะครับผมรถปี 2001 นะครับผมรุ่นนี้ ใครที่หาใช้งานผมมองว่าคุ้มค่านะครับผม ไมล์แสนกว่าโลเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับผม 149,000 บาทนะครับผมคันนี้ สำหรับสายครอบครัวสายแคมปิ้งนะครับผมไม่ควรพลาดนะ นานๆจะเข้ามานะครับผมรถรุ่นนี้ ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนราคามีตั้งแต่ 100,000 ถึง 180,000 เลย 180,000 แล้วแต่เขาจะขายกันนะครับผมเพราะว่ารถรุ่นนี้ไม่มีราคากลางแล้วนะครับ อยู่ที่สภาพรถแล้วก็ลูกค้าถูกใจไหมหรือว่าไม่ถูกใจประมาณนี้ สำหรับคันนี้ใครที่สนใจก็มาชมรถก่อนได้นะครับผม รถจอดอยู่รังสิต-ปทุมธานี 29 นะครับผมปักหมุดมาได้ตามนี้เลย ราคา 149,000 บาทนะครับผม เบอร์โทร 0⃣6⃣1⃣8⃣0⃣9⃣5⃣4⃣8⃣8 นะครับผมสามารถโทรสอบถามพูดคุยกันได้นะโอเค ครับวันนี้ก็ฝากเพจด้วยนะครับผมทีรถบ้านสภาพดีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากเจ้า ISUZU VEGA คันนี้ไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ